หลายๆ คนคงสงสัยนะครับว่าไอ้เจ้า Skandha of จุดๆๆต่างๆ ที่ในเกมมีมาให้ที่เป็น key item เนี่ยมันมีไว้ทำอะไรกันแน่นะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามันสามารถเก็บได้ตั้งแต่ต้นเกมเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไร เอาไปใช้ตรงไหน และด้วยการที่เจ้า Skandha พวกนี้เนี่ยมันมีแทบจะทุกแผนที่เลยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยกระผมในอัง MrCast ก็เลยจะมาชี้แจงนะครับว่าไอ้เจ้า key item ชิ้นนี้เนี่ยมันเอาไว้ทำอะไร มีประโยชน์ยังไง เอาไปใช้ที่ไหน รวมไปถึงจุดเก็บ Skandha ต่างๆนะครับที่มีทั้งหมดในเกมด้วยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงเนี่ยไปติดตามชมกันในคลิปได้เลยครับผม จุดเก็บ Skandha of Form นะครับ ให้เพื่อนๆเดินทางมาที่นี่เลย Forest of Wolf นะครับ แล้วก็มาในส่วนของ Front Hill เมื่อมาถึงแล้วนะครับ ก็ให้วิ่งตามทางไปเลยเนาะอันนี้คือจุดวาร์ปแรกเลยนะครับ เพราะงั้นศัตรูเนี่ยมันจะไม่เก่งมากสำหรับจุดนี้เนาะให้เราวิ่งตามทางไปได้เลย ตรงมาตามทางสักพักหนึ่งนะครับ เรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้เนี่ยเราก็จะถึงจุดที่เราเจอ cutscene แล้วก็สู้บอสเนาะให้เราออกซ้ายมือนะครับ ออกซ้ายมือวิ่งตามทางมาเลย พอวิ่งมาแล้วนะครับ เราจะเจอกับน้ำตกแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีหัวรูปปั้นอยู่แบบนี้ อันนี้ถ้าเกิดใครมาครั้งแรกนะครับ ไม่เคยผ่านแถวนี้เลย มันจะมีลิงตัวหนึ่งนะครับ คอยยืนอยู่เนาะก็ให้เรากดเก็บได้เลย เราก็จะได้ Skandha of Form มานะครับผมสำหรับเจ้าเม็ดที่ 2 เนี่ย อันนี้เราต้องตีบอสลับใน Chapter 2 นะครับ ซึ่งผมทำวิธีในการทำ quest บอสลับใน Chapter 2 ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใน description เนาะ มันจะได้ง่ายต่อการรับชมนิดนึงนะครับผม เพราะว่า quest นะครับ มันก็กินระยะเวลาชั่วขณะหนึ่งเลยนะครับ ในการที่จะทำ quest นี้เนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปจิ้มลิงก์ใน description ละกันนะครับสำหรับเจ้า Skandha of Feeling หรือ Skandha อันที่ 2 อันนี้นะครับผม ชิ้นต่อไปนะครับให้มาที่บริเวณ Valley of Ecstasy นะครับผม แล้วก็จุด Warp Mindfulness Cliff อันนี้จะอยู่ใน Chapter 3 นะครับ เมื่อมาถึงแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆวิ่งตรงไปตามทาง ออกขวามือ กระโดดลงไปด้านล่างแบบนี้นะครับ แล้วก็คราวนี้เนี่ยก็วิ่งขึ้นบันไดตรงนี้นะครับผมวิ่งตามทางขึ้นไปเลย พอวิ่งออกมานะครับ ให้วิ่งออกซ้ายมือ ระหว่างทางจะมีศัตรูด้วยนะ ก็ระวังด้วยนะครับผม ขวามือวิ่งตรงไปตามทางเลยนะครับผม วิ่งไปเรื่อยๆเลี้ยวขวาตรงนี้วิ่งตรงไป เจอศัตรูก็วิ่งผ่านไปได้เลยนะ โอเค อุ๊ย โอเค วิ่งตรงมาตามทางนะครับ เราจะเจอกับบันไดสุดปลายทางตรงนี้นะ ให้ขึ้นบันไดไปเรื่อยๆนะครับ เราจะเจอกับลิงตัวหนึ่งนะครับ มันจะหนีไปนะ ให้เราเก็บของจากหัวรูปปั้นตรงนี้นะครับ เราจะได้ Skandha of Thought มานะครับผม Skandha ชิ้นต่อไปนะครับ เราสามารถมาเก็บได้ที่ The Purifying Spring นะครับ ตรงนี้อยู่บริเวณ Web Hollow ใน Chapter 4 เนาะ เมื่อมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ให้เราวิ่งออกไปด้านนอกเลยนะครับ นี่วิ่งออกไปทางนี้ นะครับ วิ่งตามทางไปเรื่อยๆเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเก็บง่ายๆมากๆเลยนะครับสำหรับ Skandha ชิ้นนี้เนาะเพราะว่ามันเป็นทางผ่านนั่นเอง นะครับ พอถึงตรงนี้นะครับลงน้ำออกซ้ายมือ นะครับ เราจะเจอกับลิงเนี่ยยืนอยู่บน หัวรูปปั้นต้องบอกว่านั่งสินะ ก็ให้เราเข้าไปได้เลยนะครับ ไอ้เจ้าลิงตัวนี้เนี่ยมันก็จะหนีไปเนาะหลังจากนั้นเนี่ยให้เราเข้าไปเก็บของได้เลยนะครับผม เราจะได้ Skandha of Choice มานะครับผม หลังจากที่เพื่อนๆได้ Skandha ทั้ง 4 ชิ้นแล้วนะครับ ให้เดินทางมาที่ Verdant Path นะครับ แล้วก็บริเวณ Foothill นะครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะอยู่ในบริเวณ Chapter 6 หรือว่าภูเขาหัวกัว chapter สุดท้ายนะครับผม หลังจากที่มาตรงนี้แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆขี่เมฆ แล้วก็วิ่งไปตามทางได้เลยนะครับ ลอยตัวขึ้นเหนือแนวเขาตรงนี้นะครับผมขี่เมฆตรงออกไปเลย พอเราขี่เมฆพ้นภูเขาตรงนี้ไปนะครับ พื้นที่ตรงซ้ายมือเห็นไหมที่มันจะเป็นลานดิน แล้วก็จะมีหญ้าขึ้นหลอมแหลมนะครับ ให้เราขี่เมฆตรงไปตรงนั้นได้เลย ขี่ตรงไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้จะค่อนข้างไกลอยู่นะครับ ก็ต้องระวังในการสู้บอสนิดนึงเนาะสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะ พอขี่มาถึงพื้นที่ที่เราบอกไปนะครับลานดินหญ้าขึ้นหลอมแหลมนะครับ ก็ขี่ตรงไปที่บ่อน้ำด้านหน้าของเรานะครับ นี่เห็นไหม มันจะมีบ่อน้ำอยู่ พอใกล้ๆบ่อน้ำนะครับ เรามองขวามือไว้นะครับ มันจะมีช่องเขาให้เราเข้าไปนะฮะ ให้เราขี่เมฆเข้าไปในช่องเขาได้เลยครับผม ขี่ตรงไปตามทางเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเริ่มเป็นช่องเขาเป็นหินเป็นถ้ำแล้วนะครับ ให้เรามุดถ้ำเข้าไปได้เลยเนาะ โอเค เมื่อเราเข้าถ้ำมาแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยแนะนำให้ระวังเอาไว้ให้ดีๆนะ ข้างหน้าเราจะเจอกับบอสตัวใหญ่ยักษ์เลยนะครับ ให้เราลดระดับเมฆลงนะครับ อันตรายมากนะครับ เคยตายเพราะไม่ได้ลดระดับมาแล้วนะฮะพื้นที่ตรงนี้ แล้วก็ค่อยๆไต่ลงไปนะครับ เราจะเจอกับบอสไจแอนท์ชิกันดังนะครับ ตัวใหญ่ ซึ่งเจ้าบอสตัวนี้เนี่ยหาจังหวะโจมตียากนิดนึงนะครับ มันจะค่อนข้างที่จะมีระยะโจมตีของมัน นะครับ เราต้องค่อยๆหาจังหวะแล้วก็ตีมันนะครับ นี่ เป้าหมายของเราคือหินสีฟ้าๆตรงนี้นะครับ ให้เราจัดการตีหินพวกนี้ให้แตกให้หมดนะครับผม หลังจากจัดการบอสเรียบร้อยแล้วนะครับ ตีหินสีฟ้าๆแตกไปแล้วนะครับ ก็ให้เราวิ่ง ขึ้นไปด้านบนนะครับ หาทางขึ้นไปด้านบนเนาะ ไต่เขาขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ วิ่งตามทางไปได้เลยนะครับผม นี่บอสหรือว่าภูเขาเนี่ยตัวเบอเริ่มเพื่อมาถึงข้างบนแล้วนะครับ เราจะเจอกับเจ้าลิงที่มี Skandha อยู่นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะให้ลูกตาลูกปั้นที่มันดึงออกมาเมื่อกี้กับเราเนาะ หลังจากจบ cutscene นะครับ เราจะได้ Skandha of Consciousness มานะครับผม เมื่อเพื่อนๆมี Skandha ครบทั้ง 5 ชิ้นนะครับ of Form of Feeling of Thought of Choice แล้วก็ of Consciousness นะครับ ให้เดินทางมาคุยกับเจ้าหมานักปรุงยาของเรานะครับผม แล้วก็ให้เลือก Show the Five of Skandha แล้วก็ให้เลือก Make five Skandha Pill นะครับ แล้วเราก็จะได้ five Skandha Pill มานะครับ อันนี้เนี่ยจะเพิ่ม status แทบทุกอย่างที่เรามีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลือดการป้องกันนะครับ stamina mana หรือว่าความต้านทานธาตุต่างๆ เนาะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นยาพิเศษนะครับ ที่จะช่วยเพิ่มสถานะทุกสถานะให้เพื่อนๆเนาะ ก็เรียกได้ว่า Skandha นะครับไอ item ที่หลายๆ คนเนี่ยเก็บได้ตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยมันกว่าจะมาใช้ได้เนี่ยมันก็chapter 6ก็ไปแล้วนะครับ ถ้าถามว่ามันมีประโยชน์ไหมมันก็มีประโยชน์นะ เพราะว่ามันเพิ่ม status ทุกอย่างแบบถาวรทุกค่าด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยก็ควรจะทำไว้นะครับสำหรับคนที่อยากจะไปต่อพวก New Game Plus New Game Plus Plus New Game Plus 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 blah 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 นะครับก็สามารถทำได้เนาะก็ถ้าเกิดใครว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า